อ่ะสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาดูเรื่องของผลต่างกำลังสอง นะครับ ผลต่างกำลังสองตามที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วเนี่ย มันก็จะมาเข้ากับสูตรที่ว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองแยกตัวประกอบได้เป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b หรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็จะได้เท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง ทีนี้ตามสูตรเนี่ยเราจะมา เชื่อเลยเนี่ยมันก็ยังไงอยู่ตามคณิตศาสตร์ต้องมีเหตุและมีผลถูกไหมครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาพิสูจน์ดูก่อนว่ามันเป็นจริงไหม มันได้เท่ากับตัวตั้งต้นจริงหรือเปล่า ไม่ใช่เขาพูดเลยมาแล้วก็เชื่อหมดทุกอย่างนะครับ เราก็เลยมาทำการพิสูจน์โดยการ ทำย้อนกลับไป ถ้าคูณแล้วมันได้เท่ากับตัวตั้งต้น ก็แสดงว่าทฤษฎีนี้สูตรนี้มันใช้ได้นะครับเอามาลองดูเลย a บวก b คูณกับ a ลบ b อันดับแรกเราก็เอา a คูณ a ตัวหน้าคูณตัวหน้าถูกไหมครับ ทุกตัวในตัวหน้าต้องคูณกับทุกตัวในตัวหลังนะครับ a คูณ a ได้อะไรครับ a กำลังสอง แล้ว a ก็ไปคูณกับลบ b a คูณลบ b ได้ ลบ a b ตัว a คูณหมดแล้ว ต่อไปใช้ตัว b คูณต่อ b คูณ a ได้ บวก ab b ก็ไปคูณกับลบ b b คูณลบ b ได้ ลบ b กำลังสอง นะครับ ทีนี้พอเราคูณเสร็จเราก็มาดูตัวที่สามารถ บวกลบกันได้ ก็คือตัวที่เป็น เอกนามคล้าย ตัวที่เป็นเอกนามคล้ายก็จะมีสองตัวนี้ ใช่ไหมครับที่มันคล้ายกัน ตัวนี้ไม่คล้ายใส่มาได้เลยครับ a กำลังสอง ลบ ab บวก ab เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์ครับ บวก ศูนย์ อันนี้แหละครับ ลบ b กำลังสองบวกศูนย์ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ มันก็ได้เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสอง เหมือนไหมครับ เหมือนกันเลย ใช่ไหมแสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้ อ่ะเมื่อเราพิสูจน์สูตรมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูตัวอย่างบ้างนะครับ เราจะเอาสูตรที่เราพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยเอามาใช้นะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง x กำลังสองลบสิบหก เราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้สูตรผลต่างกำลังสองได้ อันดับแรก มันต้องเป็นผลลบผลต่างคำว่าผลต่างนี่คือผลลบ ต้องเป็นผลลบเท่านั้น ถ้าเป็นผลบวกใช้ไม่ได้เลยนะครับ ตัวหน้าเป็นกำลังสองอยู่แล้ว ตัวหลังเป็นกำลังสองได้ไหม ถ้าเปลี่ยนได้ก็ใช้ได้ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ลองหาวิธีอื่นดูก่อนนะครับ ตัวหน้าเป็นกำลังสองอยู่แล้ว x กำลังสอง สิบหกเปลี่ยนกำลังสองได้ก็คือ สี่ยกกำลังสองทีนี้เข้าสูตรแล้วใช่ไหมครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือสี่เราก็แยกตัวประกอบไปเลยว่าเป็น x บวกสี่คูณกับ x ลบสี่ได้เลยนะครับแยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างที่สอง x กำลังสองลบหกสิบสี่ตัวหน้าเป็นกำลังสองได้ เป็นผลลบหกสี่เปลี่ยนกำลังสองได้เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรนี้ได้แน่นอนนะครับก็เป็น x กำลังสองลบหกสิบสี่เปลี่ยนกำลังสองได้เป็นแปดกำลังสอง แปด แปด หกสิบสี่ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือแปดก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x บวกแปดคูณกับ x ลบแปดได้เลยนะครับ